พอถักมาครบรอบเห็นไหมคะมันก็จะมาตรงกับโซ่3ที่เราขึ้นต้นไว้พอดีตรงนี้ เหมือนเดิมนะคะแล้วพอตอนจบเราก็จบบนหลักด้านบนเหมือนเดิมค่ะดึงลอดกลับมาเลย ดึง4เสร็จแล้วขึ้นโซ่3ขึ้นแถวต่อไปค่ะ เกี่ยวหน้าเหมือนเดิมค่ะ ตรงที่เป็นลายสตรอเบอรี่เนี่ย มันจะงองอหน่อยนะคะ เนี่ย มันพอถักไปแล้วมันเหมือนเราเพิ่มเกินขนาดไงเพิ่มตั้ง6หลักมันจะงองอหน่อยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะถักหัวสตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยวมันจะหุบเข้าเอง เราก็ F ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ F 2ครั้ง แล้วก็ครั้งที่2คราวนี้สีแดงเราตัดทิ้งไปก่อนนะคะ สีแดงไม่ใช้แล้ว ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ ป้าก็จะ มัดไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเปลี่ยนแบบนี้สบายใจกว่าคือเราไม่ต้องมาเก็บปลายไหมเราไม่ต้องกลัวว่าพอใช้ไปแล้วหมวกมันจะรัน ถ้าปลายมันหลุดมันก็รัน เราก็ เกี่ยวสีเขียวขึ้นมาค่ะ ได้สีเขียวแล้วสีแดงก็ต้องเก็บไปด้วยกันนะก็เก็บปลายไหมไปด้วย ลงตรงช่องเห็นไหมคะระหว่าง หลักสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะมี6หลักเราไม่ลงบนหัวมันนะลงตรงกลางช่องเลยค่ะ ลงไปก็เป็น F เหมือนเดิมค่ะแต่ว่า ปล่อยแค่2ห่วงแค่นี้พอนะแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ลงหลักถัดไปค่ะลงตรงกลางช่อง ปล่อย2ห่วงเหมือนเดิมแล้วก็พันหัวเข็ม ลงตรงกลางช่อง ดึงขึ้นมาปล่อย2ห่วง พันหัวเข็ม ลงตรงกลางช่อง เกี่ยวขึ้นมาปล่อย2ห่วงตรงนี้มันจะยากหน่อยเพราะว่าเราต้องเก็บปลายไหมหลายอัน พันหัวเข็ม ลงกลางช่อง ดึงขึ้นมา ปล่อย2ห่วง ก็จะได้มาทั้งหมด5ห่วง รวมกับห่วงเดิมอันนี้เป็นห่วงที่ขึ้นต้นนะคะแล้วก็1 2 3 4 5ได้มา5รวมกับอันนี้เป็น6แล้วเราก็พันหัวเข็มแล้วเรารวบหมดเลยค่ะ รวบหมดแล้วเอานิ้วกลางเนี่ยดัน พองออกมานะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ล็อกไว้ เสร็จแล้ว1ลูก พอโซ่ล็อกไว้1เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเอาสีน้ำตาลสีหมวกขึ้นมาค่ะ สีหมวกขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ไปเหมือนเดิมลายพื้นก็ยังเหมือนเดิมนะลายพื้นหมวกก็เป็น F2 เกี่ยวหน้า1 F2 อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมือนเดิม F2 เกี่ยวหน้า1 F2 ก็ทับ ไหมสีเขียวไปเลยนะคะ ไหมสีเขียวป้าก็ใช้แค่2เส้นนะ2เส้นเท่ากับ4พายใครมีไหม4พายอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เลยนะไม่ต้องมาใช้เหมือนป้าก็ได้ ของป้าคือป้าใช้มานานแล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแค่นั้นเอง F2 เกี่ยวหน้า1 F2 แล้วก็ เหลือ2หลักเนี่ยเอาสีเขียวขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะเหมือนที่เราทำลูกสตรอเบอรี่นั่นแหละ แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงระหว่างช่อง ลงระหว่างช่องสตรอเบอรี่ ปล่อย2ห่วงลงไปดึงขึ้นมาปล่อย2ห่วงลงไปดึงขึ้นมาปล่อย2ห่วง ลงไปดึงขึ้นมาปล่อย2ห่วง ลงไปดึงขึ้นมาปล่อย2ห่วง ก็จะได้เหมือนเดิมนะ1 2 3 4 5 6 6ห่วงดึงลอดหมดเลย แล้วก็ล็อกไว้1ครั้ง เสร็จแล้วก็เอาสีน้ำตาลขึ้นมา ใครจะทำหมวกสีอื่นก็เอาสีหมวกขึ้นมา สีพื้นสีอะไรก็ได้นะพอเป็นสตรอเบอรี่มันก็จะสวยมันเด่น ตรงสตรอเบอรี่มันก็จะเด่นสีดำก็ได้ สีน้ำตาล สียกเว้นสีแดงกับสีเขียวอ่ะ สีเหลืองสีฟ้าได้หมด พอใส่ลูกสตรอเบอรี่มันแดงเขียวไง ยกเว้นจะเขียวเข้มๆก็ได้นะ ก็จะสวยเหมือนกัน อันนี้ของป้ามันจะเป็นสีเหมือนสีโกโก้ปั่นนะ เหมือนสีน้ำโกโก้แต่เอามาปั่นแล้วมันจะอ่อนๆหน่อยสีน้ำตาลอ่อนๆ ส่วนลูกสตรอเบอรี่ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนรอบเลยก็ไม่ยากนะ ง่ายๆ วันนี้มือป้าจะขี้เหร่หน่อยนะเพราะว่าฝนมันตกแล้ว ต้นไม้มันขึ้นเร็วป้าก็ไปตัดเข้าป่า ถางป่าถางหญ้า ไป แต่ละมือแต่ละมือบ่มีหยังดอก <laughs> ผิดกับหญ้าผิดกับต้นไม้ไปเรื่อย ต้นมะขามเทศ ต้นเฟื่องฟ้ามีแต่น้ำเนี่ยมันเกี่ยวมือบาดหมด บ่มีหยังดอกมือหนึ่งมือหนึ่ง ช่วงนี้ก็เริ่มถักหมวกเก็บไว้ไงก็เลย เช้ามาก็ไป เดินเข้าป่าไปออกกำลังกายซะหน่อย ฟันต้นนั้นถางต้นนี้ ดึงหญ้าดึง นู่นดึงนี่ไปเถาวัลย์ วัชพืชเยอะเหลือเกิน จัดการมัน ผิดกับมันแต่ละมือผิดกันอยู่หมดมือหมดเว้น แล้วพอ ช่วงบ่ายก็ นั่งถักหมวกนี่แหละเก็บไว้วันละใบสองใบ ช่วงนี้ได้แค่วันละใบละดูหนังอยู่ <laughs> ค่าเบิ่งหนัง เฮ็ดหยังก็บ่แล้วค่าเบิ่งหนัง เมื่อก่อนติดซีรีส์เกาหลีไหม เคยดูกันไหมติดกันไหม ติดบ่น้อ สิติดคือกันนี่ติ ดูหมดทุกเรื่อง ตั้งแต่สมัยเป็น DVD ป้าซื้อผลเดะ ป้าซื้อ แต่ว่าเป็นแผ่นไลท์หรอกป้า อุ๊ยเดี๋ยวเขามาจับเอา ซื้อแผ่นไลท์ <laughs> ผู้ใดก็ซื้อเนาะ <laughs> สมัยก่อนหนังไม่มีดูฟรีไงสมัยก่อนยังไม่มี พวกเว็บ โคตรฮิตเว็บอะไรเนี่ยดูฟรีเดี๋ยวนี้พวก เว็บดูฟรีก็โดน หมดละโดนปราบหมดต้องเสียตังค์ถึงได้ดู ตอนนี้ก็ดู Netflix เสียตังค์เอา ก็ไม่ได้ยากนะง่ายๆ มันจะยุ่งยากตอนเปลี่ยน สีไหมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแค่นี้แหละค่ะนอกนั้นก็ด้วยลายมันก็ธรรมดาธรรมดานะ ป้าก็ทำให้มันมีสีสันขายง่ายๆเวลาคนเอาไปขายแล้วมันเตะตาลูกค้าอย่างเงี้ย บางทีลูกค้าป้าก็มีหลายคนนะแบบ สั่งไหมไปแล้วก็ไปถักหมวกขายอ่ะ บางคนก็ถักแต่หมวกพระขายดีนะเขาห่อเหมือนจะอยู่หน้าวัดหรือไงไม่รู้นะ แต่ว่าขายดี ถ้าหน้าหนาวนี่สั่งไหมป้าไปทีละ20-30ใจอ่ะ ไปถักหมวกพระแล้วก็เห็นเขาส่งรูปมาให้ดูไงถักสวยด้วย มันก็ขึ้นกับฝีมือด้วยนะถ้าคนถักสวยก็จะได้ขาย ถักบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวก็จะไม่ได้ขายทำไมมันถึงเบี้ยวก็ หนึ่งถ้าแพทเทิร์นถูก 2ก็คือน้ำหนักมือผิด มี2อย่างค่ะ ถ้าแพทเทิร์นถูก ถักถูก ถักไม่ผิดครบหลักทุกอย่าง แต่ว่าหมวกมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวก็แสดงว่า ถักน้ำหนักมือไม่เท่ากัน เดี๋ยวดึง แน่น เดี๋ยวดึง หย่อน เดี๋ยวดึงแน่นไม่เท่ากัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ดึงไม่เท่ากันเนี่ย จะน้อย ส่วนใหญ่จะไม่ครบหลักมากกว่า ถ้าถึงขั้นหมวกเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดได้เนี่ย มันต้องแบบ ไม่ครบหลักอะค่ะ ขาดหลักไหน เกินหลักไหน แล้วต้องเกิน ต้องขาดเกินเยอะ มันถึงจะทำให้หมวกเบี้ยวได้นะ ถ้าถักไปตามแพทเทิร์นเราเพิ่มอย่าง รอบที่เราเพิ่มรอบละ1รอบละ1รอบละ2รอบละ2เนี่ย ถ้าเราเพิ่มถูกมันก็จะออกไปเรื่อยๆ มันก็จะถูกไปเรื่อยๆ ถ้าเราลืมเพิ่มตรงไหน ตรงที่ควรจะเพิ่ม ถ้าเราลืมเพิ่มสัก 2-3 ช่องเนี่ย มันก็จะเริ่มเบี้ยวละ ป้าก็เป็นบ่อยนะ เวลาเนี่ยจะเป็นเวลาคุยนี่แหละ ถ้าป้านั่งถัก แล้วก็ถ้าป้าดูหนังขันหนังมวนๆนี่เอาละ <laughs> ผิด ได้ลือ ได้นั่งลือ เพื่อก็อยากเคกหัวเจ้าของอยู่ <laughs> โอ้ย ถักยากๆก็มานั่งลืออีก นั่งโดดกับปวดหลังได้เดี๋ยวนี้บ่คือเก่าแล้ว <laughs> เวลาถักไหมหลายๆสีอย่างเงี้ย ถ้าไม่ให้มันพันกัน พอเราถักเสร็จสีนึงใช่ไหมคะ เราก็เอาไปไว้ ข้างหน้า เนี่ย วางไปไว้ข้างหน้า แล้วเอาสีนี้ขึ้นมา นี่ มันจะได้ไปอยู่ข้าง มันจะได้ไปอยู่เส้นหลังของสีช็อกโกแลต เนี่ย เอาไว้วางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็มาวางไว้บนหลัก จะได้ไม่ลืม เสร็จแล้วก็ถักไป มันจะได้ทับสีนี้ไปด้วย มันก็จะซ่อนอยู่ตรงกลาง พอเราถักสีช็อกโกแลตเสร็จใช่ไหมคะ เราเอาสีช็อกโกแลตมาไว้บนหมวกอย่างนี้ สีเขียวเอาไว้ด้านนี้นะคะ สีช็อกโกแลตเอาไว้ บนหมวกเนี่ย คนละด้านกันนะ เสร็จแล้วเราก็เอาสีเขียวขึ้นมา เสร็จแล้วก็วางสีช็อกโกแลตลงไป แล้วก็เอาสีเขียวทับ มันก็จะมาจบที่โซ่3เหมือนเดิม เราก็แทงบนหลักเนี่ย ดึงลอดกลับมา เสร็จครบรอบ เสร็จแล้วสีเขียวเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ทีนี้มัน ใกล้ตรงเนี้ย ตัด ไกลๆหน่อยนะ กันหลุด เสร็จแล้วก็โซ่3ขึ้นไปค่ะเหมือนเดิม พันหัวเข็ม ดึง เก็บปลายไหมไปด้วย พอมาถึงตรงหัวสตรอเบอรี่เห็นไหมคะลงตรงกลางเลยลงตรงช่องนี้เลยตรงช่องหัวเลย1หลัก แล้วก็ ขยับมาค่ะลงตรงกลางหัวเลย แล้วก็ลงตรง ข้างของหัวอีก1หลัก 1 2 3 4 5แล้วก็มาตรง2หลักเหมือนเดิมค่ะ2หลักเดิมของเรา จบ1ช่องสรุปมันจะได้กี่หลักคะ เกี่ยวหน้า1 2 3 4 5 6 7ได้7หลักค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนขยายหมวกอีกรอบนึงนะแถวนี้พอเสร็จแถวนี้ก็จะ ได้ความกว้างหมวกพอดีจะเห็นว่าหมวกมันจะงอๆเข้าหน่อยนึงเห็นไหมคะตอนที่เราทำลูกสตรอเบอรี่แล้วเรายังไม่ได้เพิ่มช่วง2แถวเนี้ยที่เรายังไม่ได้เพิ่มเนี่ย หมวกมันก็จะงอๆเข้านิดนึงถ้าใครทำหมวกที่แบบว่าใส่พอดีหัวนะคะ เต็มพอดีกับรอบหัวพอดีก็เอาแค่นี้เอาถึงรอบนี้เสร็จแล้วก็ถักตรงขึ้นมาได้เลยแต่ว่าของป้าจะเป็นหมวกไบเล่อะหมวกเหมือนหมวกดัมเมเยอร์นะคะตรง ด้านบนมันจะกว้างๆกว่าหน่อย แล้ว รอบหัวมันจะแคบลง ก็เลยต้องเพิ่มอีกแถวหนึ่ง เพิ่มอีกแถวหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้1 2 3บนหัวสตรอเบอรี่นี้จะได้3หลักค่ะลงตรงกลางที่เรามัดอะ ตรงที่เรามัดล็อกไว้1แล้วก็ด้านข้างนี้อีก1แล้วก็ลงบนหลัก F2 หลักเดิม F2 F เอาไว้เหมือนเดิมค่ะ เราเริ่มถักขยายเห็นไหมคะหมวกจากที่ฝั่งนี้งองอจะเห็นได้ชัดนะฝั่งนี้งอตั้งขึ้นก็จะเริ่มบานออกเห็นไหมคะก็จะเริ่มบานออกอย่างนี้เราก็ถักไปจนรอบเลยค่ะ